โอ้ยน่ารักส่องกิจกรรมน้องลิซ่านะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นงานบุลการีค่ะล่าสุดนะคะ พี่ดีน่าฟรีโปพาน้องลิซ่าค่ะไปเล่นบ้านลมนั่นเองนะคะ ทุกคนลิซ่ากลับไทยก็คือมาเล่นบ้านลมกระโดดดึงดึงสนุกสนานมากๆเรียกได้ว่าเป็นติ่งมาได้เห็นภาพนี้เรียกได้ว่าน่ารักมากๆโด่งดังแค่ไหนก็ยังเป็นเด็กน้อยของแม่ๆเสมอนะคะ ก็กระโดดดึงดึงไปเลยสิจ้าซึ่งก็ไปกระโดดบ้านลมอยู่ที่สยามนั่นเองนะคะแม่ๆลิซ่าทำได้ดีเราเป็นดารานะคะลูกซึ่งได้เห็นก็คือมีพี่เดียน่านะคะ แล้วก็พี่ก้อยด้วยสามสาวก็กระโดดด้วยกันโอ้ยน่ารักมากๆค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเหมือนย้อนกลับไปวัยเด็กอีกครั้งเลยนะคะน้องลิซ่าก็แค่3ขวบไม่เกินจริงทำงานเสร็จพี่สาวก็พาไปเลยค่ะ เรามีเมนเป็นหญิงสาวอายุ 27 ขวบเท่านั้นเองค่ะ ในขณะที่ไอดอลเกาหลีคนอื่นนะคะ อยากไปหาหมูเด้งส่วนน้องลิซ่าไปเล่นบ้านลมที่สยามจ้า น่ารักมากติดตามน้องลิซ่าคือได้ครบๆไปเลยค่ะทุกคน จะแซ่บก็ได้จะสวยก็ได้จะเท่ก็มีนะคะ จะเป็นเด็กน้อยของแม่ๆก็มีเช่นกันค่ะ นี่คือล่าสุดความเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือหลังจากจบงานก็ไปเล่นบ้านลมกับพี่เดียน่าและก็พี่ก้อยค่ะ ติดตามลิซ่ากูจะเอาฮาแค่ไหนคะจังหวะขาชี้ก็มีนะคะแม่ โอ้ยลูกสาวอ้าวอย่างไรก็ enjoy enjoy ไปเลยค่ะน่ารักมากค่ะแอดได้เห็นภาพนี้เรียกได้ว่าเฮ้ยเพื่อนๆน้องลิซ่าก็เป็นไอดอลด้วยนะคะ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งคนที่มีชีวิตธรรมดาธรรมดานี่แหละก็อยากเล่นอะไรอะไรที่เขาเล่นกันนะนะ ถ้าแอดเจอบ้านลมแอดก็เด้งดึงเช่นกันจ้าเด้งดึงเด้งดึงน้องลิซ่าอ้าวอย่างไรก็ขอให้ enjoy นะคะตาวลิสกระโดดดึงดึงให้หลุดโลกไปเลยค่ะลูก
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play